ជម្រាបសួរអ្នកទាំងគ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูเนื้อหา ในบทที่สองนะครับเรื่องของสระนิสัยนะครับสระนิสัย สระนิสัยทั้งหมดเนี่ย มี มียี่สิบสี่ตัวนะครับคือ ในแต่ละหนังสือเนี่ยบางทีก็เขานับแค่ยี่สิบสามบ้างบางทีก็นับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าบ้างนะครับอันนี้ผมเอาตาม ของ Franklin E. Huffman นี่เขานับมายี่สิบสี่ตัวนะครับ ตารางทั้งหมดจะอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่ตารางที่สี่นะครับ หน้ายี่สิบห้า แต่ก่อนที่เราจะไปดูตารางนี้ก็เป็นตารางสรุปใช่ไหมครับทีนี้ก่อนที่ จะไปดูตารางสรุปเราก็มาดูรายละเอียดแต่ละตัวก่อนนะครับ บทที่สองอยู่ที่หน้าที่ยี่สิบนะครับก็คือสระในภาษาเขมรเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่นะครับเรียกว่าสระนิสัย แล้วก็สระเต็มตัวนะครับ สระเต็มตัวเขมรเขาเขาเรียกสระปิงตัวนะครับกับสระนิ สระนิสัยนะครับ สระนิสัยคือสระที่ต้องเอามาผสมกับพยัญชนะก่อนนะครับถึงจะใช้งานได้นะครับเช่นอะอา คือเราเราไม่สามารถเขียนแบบนี้แล้วแล้วแล้วบอกว่าอ่านว่าอะไรนะครับ เราต้องเอาอะไรไปไป ไปใส่มันก่อนอันนี้ยกตัวอย่างในภาษาไทยนะครับเขมรก็เหมือนกันก็คือ อันนี้ก็อ่านว่าอานะครับแต่ว่าเราจะไม่จะไม่เขียนแบบนี้ไว้เฉยๆนะครับ ถัดมานะครับส่วนสระเต็มตัวเนี่ย คือมีพยัญชนะอยู่ในตัวนะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องผสมกับสระก็สามารถออกเสียงได้นะครับ เช่น รือในในภาษาไทยก็คือมันมี มันมีเหมือนตัวรอเรือนะครับอยู่ในในนี้นะครับ เขมรก็มีตัว สระเช่นสระนี้อ่านว่าลือนะครับ ก็คือเหมือน เหมือนมีตัวโลแล้วก็มีสระอืออยู่ในตัวคือเสียงสระเป็นเสียงสระอือแต่ว่าตัวอักษรเนี่ย มันมีตัวโลอยู่ในตัวแล้วนะครับดังนั้นสระพวกนี้ก็ไม่ต้องไปผสมกับอะไรนะครับ ส่วนเนื้อในในบทนี้เราก็จะเรียนแค่สระนิสัยนะครับส่วนสระเต็มตัวนั้นเราจะเรียนในบทที่เจ็ด สิ่งที่ สระในภาษาเขมรแตกต่างจากภาษาภาษาไทยมากคือสระในภาษาเขมรมีสองเสียงคือเสียงอ และเสียงโอนะครับ จริงๆเสียงอและเสียงโอเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มอ นะครับคือถ้า อืมอ่ะมอไซค์เสียงดังนิดหน่อย อ่าถ้าพยัญชนะนำอยู่ในกลุ่มอเนี่ยสระก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงอนะครับถ้าพยัญชนะนำอยู่ในกลุ่มโอนะครับสระก็จะมีเสียงโอ ดังนั้นเราก็จำเป็นต้องเข้าใจ ว่าพยัญชนะนำเนี่ยอยู่ที่เสียงไหนด้วยนะครับแล้วก็เสียงสระ แต่ละเสียงอเสียงโอนี้ออกเสียงว่ายังไงนะครับ นั้นดังนั้นเรามาดูนะครับในตารางที่สี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะดูสระบางส่วนก่อนนะครับ ให้คลิปมีเวลาประมาณห้านาทีนะครับ เวลาเราจะเรียนเรื่องสระเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องรูปสระก่อนนะครับ รูปก็คือหน้าตาของสระ เช่นแบบนี้นะครับ เหมือนกับตัวพยัญชนะใช่ไหมครับ มีรูปทีนี้เสียงของสระนั้นน่ะ เวลาจะเราจะเอามันไปผสมเนี่ย มันจะมีเสียงอะไรบ้างนะครับ ก็คือมันมีสองกลุ่ม ก็คือเสียงอนะครับ แล้วก็เสียงโอนะครับ รูปสระตัวแรกคือ รูปสระแบบขีด ขีดแบบนี้คือไม่มีรูปสระ แบบไหนครับ ถ้าไม่มีรูปสระ ก็คือเขียนแค่พยัญชนะเฉยๆ แล้วไม่มีสระอะไรเลย เขมรออกเสียงได้นะครับ คือเสียงมีอยู่ใน เสียงมันมีสองกลุ่มก็คือกลุ่มอใช่ไหมครับ ดังนั้นตัวนี้เราอ่านว่าตัวกอ คือมีสระออยู่ข้างใน แต่ถ้าภาษาไทยเนี่ย ถ้าเขียนกอไก่เฉยๆเนี่ย เราเราอ่านไม่ออกนะ เราอ่านว่ากอไก่ คือมันไม่มีเสียงอยู่ในตัว จนกว่าเราจะเอาสระอะไรบางอย่างนะครับ มาใส่ให้มัน เราถึงจะอ่านมันว่ากอ แต่เขมรไม่มีนะครับ ลอยลอยมา มาเดี่ยวๆอย่างนี้นับด้วยนะครับ เช่น อ่า อะไรครับ สระ สระซอนะครับ เหล้าขาวนะครับ อันนี้ นี่คือซอที่ที่มาแบบ ตัวเดียวเลยนะครับ สามารถอ่านได้นะครับ คือสระที่ไม่มีรูป แน่นอนครับ สระ พอพอไม่มีรูปนะครับ ถ้าสระพยัญชนะนำคือกอไก่มันเป็นเสียงอ สระมันก็จะมีเสียงอ ถ้าเสียงโอนะครับ สระก็จะมีเสียงโอ เช่น โกนะครับ นะครับ อันนี้ก็มีเสียงโออยู่ในตัว อันนี้ก็คือสระที่ไม่มีรูปนะครับ ถัดมาครับ สระอานะครับ สระอาอันนี้ก็เหมือนในภาษาไทยจริงๆทั้งภาษาไทยทั้งภาษาเขมรเนี่ย เรามี คือนำมาจากอินเดียนะมันพัฒนาจากอินเดียตอนใต้ ดังนั้น มันก็จะมีความคล้ายกันระดับหนึ่งนะครับ ถัดมาสระอานะครับ สระอาก็ ก็มีเขียนเหมือนอาไทยนั่นแหละนะครับ เสียงในกลุ่มอก็คือ อา เสียงในกลุ่ม โอ คือ ไอ อ่า เอียนะครับ เอีย โทษที เอีย ครับ ก็จำ คือดูผ่านๆไปก่อนนะครับ แค่ทำความเข้าใจ เดี๋ยวค่อยเราไปฝึกอ่านอีกที เพราะเห็นว่า สระแต่ละตัวเริ่มมีสองเสียงแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ห้านาทีกว่า เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชม สวัสดีครับ สมอกุลสมจเรียบเลียบ้าน